สวัสดีครับ มื้อนี้กะ มาเดินแม่กำปองไปกันเลย วันนี้เราก็จะมาเดินชิมครับ อันแรกเลย ตัวเท่าไหร่ครับ
ปลาไม้ละ7 บาท3 ไม้ 20ค่ะเอาปลาอีกไหม
เอาหนึ่งอัน ชิมไหม นิ่มๆ เดี๋ยว
คืออะไร
เอาให้เขานำมาจริง
ปลา
ปลาไม้หนึ่ง
เอาเบอร์คนนะ
หยิบเอาเลยคนละอัน ชิมดู
น้องโบ
โบ
สี่คน
หยิบ ชิม
ปลา เอาแม่ชน ชนให้ แม่ชนชน เอาทำดี
อร่อยมาก
ไม่เป็นไรก็ได้ค่ะ
สี่ไม้ครับ
4 ไม้นะคะ
ๆก็ไม่ไข่แข็ง
28 บาทค่ะ
สี่ไม้28 บาท เราก็จะชิมไปเรื่อยๆนะครับ
มันคือปลาอะไร
อยู่
น้องโบจ่ายให้พ่อหน่อย ก็ต้องจ่ายแล้วไปจ่าย
เอา
ทำไม
เดี๋ยวลูกค้าเราตังทอนสักครู่นะคะ
น้องนิ่มรอหลังทอดนะเด้อ ต่อไปครับ ต่อไปก็จะมาชิมไข่ เอาหนึ่งอันครับ
ครับ ต้องหนึ่งอัน
จะมาชิมบางไข่ครับบัดนี้
เขาเอามาไม่ถึง
ไม่ได้ชิมไข่เขาว่ามาไม่ถึง
ใช่ ผม ลองชิมก่อนครับ ชิมแล้วค่อยปรุง
เท่าไหร่คะ
20 บาท
ชิมก่อนนะครับ
ชิมก่อน
น่ากินมาก
น้องเนี่ยไปเมื่อกี้นี่4 อัน
ครับ ชิมไหมโบนัส
ลองชิมดู
อร่อย
อร่อยมากไม่ต้องปรุง
ครับ
ได้ไหมกินไหม
เอาไหม
ลองไหม
คืออะไร ใช่ ไม่กิน เป็นว่ามาไม่ถึง
เอาอีกอันหนึ่งเข้าไป อันหนึ่งครับผม
ครับ
ชิมแล้วก็ให้เสมียนประจำตัวจ่ายครับ
ชิมก่อน
อย่าเพิ่งจริงเลยนะ
แหนม เอาหนึ่งอันครับ
ถ้ามันถือให้ก็ได้
ฝ่ายบัญชีต้องเดินเร็วๆหน่อยดิ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
แหนม มาชิมแหนมครับอะไร20 บาทครับ ห่อละซาว ก็เลยไข่นะ
20
ไข่ก็20นะครับ อันนี้แหนม เดี๋ยวชิมกันเลยครับ
เหมือนไก่
โอ้ร้อนมาก เก๊ๆ โอ้กำลังร้อนๆเลยครับ
อร่อยอยู่ มันต้องกินกับไข่ ก็คือไปซีแนม
ร้อนมาก สุดยอด อร่อย
ตอนกลางคืนเรามาอีกไหม
ต่อมาครับ ต่อไปก็จะ สิมีอย่างครับ มือกล้องก็ต้องกินนะครับ ผ้าอย่างเดียว วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาชิมทุกร้านเลยครับ
นี่ก็เดี๋ยว
ต้องมี70ครับ
สายยางครับต้องลองชิมนะครับ
น้ำจิ้มราดว่าแยกนี่จ้า
เอาแยกครับ
แยกเองเนาะน้ำจิ้มไม่กล้าบ้านอ่ะ
อันนี้หมูอ่ะ
ไม่อยากทำอะไรใครเอาไปกินก็ได้ห้างเยอะไปทั้งโถอ่ะ
กินอันนี้
ปิดการขายมันกันแหละ
กินทุกวัน
มาใส่น้ำจิ้มเลยเหรอใส่น้ำจิ้มแยก
วันนี้กินกับไข่
ไม้ก็ 70
เอาตังค์นี่นะครับ
โอเควางตรงนั้นเลย
น้องบิมน้องบิม
ถึงนี่
ระวังรถระวังรถ
ใครเอาไส้บ้างลูกบางคราวก็อยากจะฟัง
ไม่กล้าลง
ก็อยาก มีความ ของเธอ
ไม้เท่าไหร่ครับ
ไม้10 บาทขนาด8 นิ้วอ่ะ
เอาไหม
ขนาดแบบนิ้ว
เอาก็เอา
ผลไม้
ไม่มั่นใจมัวลังเลกินไม่เป็นซื้อจิ้มไปเลย
ผลไม้ไอเดีย
นี่โวคาโด
10 บาทจบข่าวหน้าร้าน
ฝากที่หน่อยครับขอบคุณครับ
เออน่าบอกได้แต่มองแต่ดูอาหารตาของมนุษย์มนุษย์ทุกคนรับรู้รสชาติที่ปลาย
1 2 3 4 5
อะไรมันก็มี
ลิ้นค่ะแหม
5 ไม้ครับ
อะไร
ฮะ สีไม่ไปเหรอมึงก็หมอมดอย่าพิษการขายแล้วเนี่ย มีกิ๊กเยอะก็แบบนี้
ลองชิมไส้ย่างครับ
มา ไส้ย่างแม่กำปองไม่มีเสียงเพลงก็ร้องได้นะลูกไม่ใช่ร้องไห้นะร้องเพลงขอทุกคนมีรอยยิ้มอารมณ์ดีมีความสุข
เห็นแต่ในคลิป
เห็นแต่ในคลิปเหรอคนนี้เลยเปล่า เหนื่อยใจเหลือเกิน
ใช่คนนี้หรือเปล่า
ยิ่งไขว่คว้ายิ่งไกลยิ่งห่างก็เปิดไปแล้วหนูมาช้าเองเนาะมาสี่ไม้เหรอ
วันนี้ไม่เปิดเพลงเหรอคะ อ๋อ
5ครับ
ห้าเหรออ่ะงั้นก็แถมไปหกเนาะ
5คน
เดี๋ยวทะเลาะกันกลางดอยเนาะ50 บาทน้ำจิ้มดูแลตัวเองต่อ
ครับขอบคุณครับ
จิ้มก็อร่อยไม่จิ้มก็อร่อยของไม่ดีไม่ปล่อยก็แล้วกัน
ลองชิมกันเลยครับ
โอเคลูก อะไรอะกินที่ส้มมกอะน้ำจิ้มตรงนี้นะคะใจเย็นๆกันนะคะ
โอ้โหอร่อยอีกแล้ว
ไม้เท่าไหร่บอกเขาด้วย
สติมาปัญญามันจะเกิดสติเตลิดทุกอย่างเกิดปัญหา
เรามาชน
ความไวเป็นเรื่องของปีศาจความฉลาดเป็นเรื่องของทอง
อร่อยมากครับ
สายตาไวเป็นเรื่องของเหยี่ยวขอให้ได้ล้านวิวขึ้นนะคะสายยาไม่กระปองสถานโลกค่ะ
ชุดเราไม่ต้องถ่ายเราเราถ่าย
ขอบคุณครับ
น้ำจิ้มน้ำจิ้มค่ะลูกใจเย็นๆแม่ค้าผู้มีรอยยิ้มอารมณ์ดีสถานโลก
ไม่ต้องจิ้มก็อร่อยแล้วครับ
ไม่ได้กินนะ ถ่ายรูปไปเฉย
น้ำจิ้มนิดหน่อยก็เป๊ะลูกบัวความแซ่บไม่ต้องถามเนาะดูหน้าป้าไปที่ตั้งของน้ำจิ้มก่อน เจ็ดไม้ยมกนรกเข็มตั้งแต่24 ชั่วโมงเท่าเดียวกันน่ะเวลาไม่เราไกลหน่อย
หมดแล้วใช่ไหมอันนี้คืออะไร
ไปชิมรังผึ้ง
ชิมยามันนี่เอากระเป๋า
เอาไหมเหลือไม้หนึ่ง
พอละ
กำลังหอน เอาบ่บิน
โพสต์บิน
มาไปเอา
มาชิมเบิ้ง รังผึ้งครับ
เอาอะไรดีคะ
รังผึ้งหนึ่งห่อ อันนี้ต้องจิ้มด้วยใช่ไหมครับ
อะไรคะ
นี่แหละ
ไม่ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นเมี่ยงคำ
อันนี้คือเมี่ยงคำค่ะ นี่ค่ะ50 บาทค่ะ
50 บาทครับ ลองชิมเลยครับกำลังร้อนๆอันนี้รังผึ้ง
ชิมดู
เอา
มัน40 50 70
อร่อยมากเลยครับ
อันนี้70 บาทค่ะ
เติมพริกไทยจังหน่อย เข้ากันมาก ก็ถึงได้งานแล้ว ช่วยจ่ายตังค์ครับ ช่วยจ่ายตังค์เรา
แต่ละ อันนี้เมี่ยงคำนะครับเมี่ยงคำไม้เท่าไหร่ครับ
ไม้ละ20ค่ะเอาไหม
เอาไม้หนึ่งเนาะ
เมี่ยงคำ
ใช่ค่ะเมี่ยงคำ
กินร้อยจริง
กินได้เลยค่ะ
น้ำจิ้ม
ละ
45
อ๋อ
ร้านโอ้กินเลยบ่
ลองชิมดู คำหนึ่ง
ชิมเมี่ยงคำกันต่อครับ ชิมอยู่ไอเชียงใหม่แล้วก็มาชิม อยู่แม่กำปองครับ อร่อยอีกแล้วครับ
ใจละลายค่ะไม่ได้
ให้ตากล้องชิมก่อนครับ คลิปนี้ก็ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชม เดี๋ยว มื้อแรงรีวิวใหม่ครับเพราะว่าร้านค้ายังเปิดบ่เบิด ขอบคุณครับ